สวัสดีครับคุณผู้ชมครับการขาดองค์ความรู้ขาดเทคโนโลยีและนวัตกรรมแล้วทำการเกษตรแบบดั้งเดิมซึ่งมีต้นทุนสูงผลผลิตต่ำและไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนนั้นถือเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขนะครับหนึ่งในแนวทางที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังเร่งดำเนินการนั้นคือการใช้งานวิจัยเพื่อต่อยอดพัฒนาอาชีพเกษตรกรและยกระดับสู่การเป็น smart farmer ต้นแบบการวิจัยและพัฒนานี่จึงเป็นคำตอบแห่งการสร้างอนาคตและเป็นประเด็นที่จะติดตามในช่วง Update เกษตรไทยวันนี้ครับ เพื่อให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงกำหนดแนวทางปฏิบัติให้ทุกหน่วยงานในสังกัดดำเนินการภายใต้แนวทางจากหิ้งสู่ฟาร์มจากหิ้งสู่ห้างเพื่อเป็นการนำผลงานวิจัยต่างๆที่เกิดขึ้นจากนักวิจัยมาถ่ายทอดให้ถึงมือเกษตรกรในการบริการจัดการฟาร์มให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพได้มาตรฐานและสามารถส่งจำหน่ายในช่องทางตลาดที่เพิ่มขึ้นอย่างห้างสรรพสินค้าต่างๆรวมถึงการจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ครับ และสิ่งที่อยากให้ทุกท่านได้ทราบกันนั้นก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหนึ่งในกระทรวงที่มีความพร้อมทางการวิจัยและพัฒนาด้านเกษตรกรรมเป็นอย่างมากมีหน่วยงานวิจัยที่ถือว่ามีศักยภาพและเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศมีผลงานที่นำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้มากมายไม่ว่าจะเป็น สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก.ที่ได้สนับสนุนด้านทุนวิจัยในโครงการต่างๆหรือกรมปศุสัตว์ที่มีงานวิจัยพัฒนาเกี่ยวกับด้านปศุสัตว์ทั้งหมดทั้งสุกรไก่โคกระบือหรือแม้แต่กรมวิชาการเกษตรที่ทำการวิจัยในด้านพืชสวนพืชไร่ กรมการข้าวก็ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องข้าวหรือกรมประมงที่มีงานวิจัยเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มรวมถึงสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนที่กำลังเผยแพร่ผลงานวิจัยพืชแห่งอนาคตอย่างกัญชากัญชงกระท่อมในขณะนี้อีกด้วยครับ และผลงานที่เกิดขึ้นจากทุกงานนี้ได้ช่วยให้เกษตรกรสามารถเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนการผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่มทางการเกษตรได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการวิจัยและพัฒนาสามารถสร้างอนาคตให้กับภาคการเกษตรได้จริง และในขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีหลายงานซึ่งน่าสนใจมากๆ เช่นการวิจัยและพัฒนาเพื่อผลิตอาหารแห่งอนาคต หรือ Future Food และการสร้างโปรตีนจากแมลง ซึ่งเราตั้งเป้าหมายที่จะเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารจากแมลงของโลกอีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีการวิจัยอาหารที่ใช้โปรตีนจากพืชมาผลิต เรียกว่าเนื้อจากพืช หรือ plant-based meat ด้วยมีศักยภาพการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ และจะเป็นสินค้าเกษตรอาหารตัวใหม่ ในการสร้างรายได้ สร้างอาชีพและธุรกิจการเกษตรใหม่ๆเลยล่ะครับ แล้วถ้าถามต่อว่าเกษตรกรจะมีช่องทางการเข้าถึงงานวิจัยและพัฒนาต่างๆ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้อย่างไร ตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าง่ายนิดเดียว ทุกหน่วยงานจะมีการนำเสนอข้อมูลต่างๆ ให้ทุกคนได้รับทราบผ่านทางช่องทางออนไลน์ เพียงคลิกเดียวก็สามารถทราบทุกเรื่องได้แล้วล่ะครับ และที่ง่ายไปกว่านั้นคือเกษตรกรสามารถไปที่ศูนย์ AIC หรือศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมในทุกจังหวัดได้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นแหล่งข้อมูล แหล่งถ่ายทอดความรู้ด้านงานวิจัย ที่ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์นำองค์ความรู้ต่างๆ มาปรับใช้ได้ ซึ่งวันนี้ศูนย์ AIC ทั่วทั้งประเทศก็พร้อมให้บริการแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมครับ เพราะงานวิจัยและพัฒนาคือหัวใจสำคัญของการยกระดับชีวิตของเกษตรกร การสร้างความก้าวหน้าด้านการเกษตรให้กับประเทศในฐานะครัวของโลก จึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญ บนก้าวแห่งการพัฒนาเพื่อความมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังทุ่มเทในเวลานี้ครับ และนี่คือทั้งหมดของช่วง Update เกษตรไทย กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ